เปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็ มองในส่วนของทิศทางของค่าเงินบาทเทียบกับดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีลุ้น rebound ได้ในช่วงสั้นๆนะคะ หลังจากที่เห็นการสร้างฐานในระดับ 31.82 บาท ก็ มองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบระดับ 31.90 ถึง 31.95 บาทในวันนี้นะคะ ทั้งนี้เนี่ยก็มองในส่วนของ ดัชนีดอลลาร์สหรัฐเองที่ก็ยังเดินหน้าพุ่งขึ้น สู่ระดับสูงสุดในรอบเกือบ 1 ปีนะคะ หลังจากที่รายงานตัวเลขในภาคที่อยู่อาศัยได้แก่ตัวเลขเริ่มสร้างบ้าน แล้วก็การขออนุญาตก่อสร้างเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นดีกว่าที่คาดการณ์ขณะที่ในส่วนของเงินเฟ้อของสหรัฐเองเนี่ยขยายตัวที่ระดับ 2% ก็เป็นแรงหนุนทำให้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยดีดตัวขึ้นมาเทียบกับตะกร้าสกุลเงินสำคัญในตลาดโลก แล้วก็ส่งผลให้ค่าเงินบาทเราเนี่ยก็อ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐไปแถวๆระดับ 31.90 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐในช่วงเช้านี้ แม้ว่ายังคงต้องติดตามดูกันต่อว่าเฟดจะส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยในช่วงใกล้นี้หรือเปล่า จากการประชุม ธนาคารกลางโลกที่เมืองแจ็คสันโฮลในช่วงสุดสัปดาห์ แล้วก็คืนนี้เองเนี่ยในเรื่องของรายงานการประชุม เฟดรอบล่าสุดที่ มีขึ้นในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมแม้ว่ามองอาจจะยังไม่เห็นในส่วนของสัญญาณที่ชัดเจน มากกว่าเดิมเรื่องของกรอบเวลาที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย แต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมา ค่อนข้างสดใส ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในฝั่งสหรัฐก็ทำให้ มองว่าอาจจะยังเป็นแรงหนุนต่อ ทิศทางของดอลลาร์สหรัฐในช่วงสั้นๆ ส่วนฟันฟลอเองเนี่ยเริ่มมีการชะลอไหลเข้าในระยะสั้น แต่ว่าระยะกลางก็ยังมองว่า เม็ดเงินลงทุนต่างชาติก็ยังมีโอกาสที่จะ ไหลเข้ามาในตลาดบ้านเรา เนื่องจากความคืบหน้าทางการเมือง แล้วก็ในส่วนของความคาดหวังต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ สำหรับสัปดาห์นี้ก็คงต้องจับตาดูในเรื่องของการ เลือกนายกรัฐมนตรี แล้วก็ในส่วนของโฉมหน้าครม.ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรบ้าง แต่ว่าในช่วงสั้นๆวันนี้เนี่ยก็ มีลุ้นที่จะเห็นตัวค่าเงินบาทเนี่ยดีดตัวกลับขึ้นมาเทียบกับดอลลาร์สหรัฐหรือว่าอ่อนค่าลงจากหลังจากที่สร้างฐานในระดับ 31.82 บาทอย่างที่กล่าวไป แล้วก็อาจจะทำให้ตัว USDU 14 เนี่ยมีโอกาสขึ้นทดสอบระดับ 32.02 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐได้ในช่วงสั้นๆ จึงแนะนำว่าให้เข้าเปิดสถานะลองตัว USDU 14 ที่ระดับ ATO โดยมีเป้าหมายทำกำไรที่ระดับ 32.02 บาท หลังจากที่เมื่อวานเนี่ย ยังไม่สามารถเปิดสถานะช็อตได้ แล้วก็การปรับตัวลดลงเนี่ยยังจำกัดอยู่ที่แนวรับ 31.87 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ทั้งนี้สำหรับสถานะลองที่เปิดได้ให้ตัดขาดทุนถ้าหากว่าปรับตัวลงต่ำกว่าจุดที่เข้าเปิด 0.05 บาท ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ